สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาคิน ชุณหจินดา เลขที่สาม ห้องสามหนึ่งหนึ่ง ภาพผู้ปกครองวิ่งวุ่นซื้อข้าวของอุปกรณ์การเรียนให้กับลูกหลาน รวมถึงการรายงานข่าวโรงรับจำนำที่หนาแน่นในช่วงก่อนเปิดเทอม ขณะเดียวกัน นโยบายเรียนฟรีกลับไม่เกิดขึ้นจริงในปฏิบัติในประเทศไทย ด้วยค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่แยกย่อยออกมา เหตุใดการศึกษาที่ควรจะเป็นสิทธิของทุกคนจึงไม่อาจฟรีได้จริง วิธีการที่จะทำให้เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมและมีประสิทธิภาพ นโยบายเรียนฟรีปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญไทยตั้งแต่ฉบับปี สองห้าสี่ศูนย์ ซึ่งระบุว่าบุคคลมีสิทธิเสมอในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีที่รัฐจะต้องจัดให้โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย มาจนถึงรัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าห้าศูนย์ และฉบับปี สองห้าหกศูนย์ ซึ่งกล่าวไว้ว่ารัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลาปี สิบสอง ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ ม สาม อย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย วิธีการจัดสรรงบประมาณไม่สอดคล้องกับบริบทความเป็นจริง และการจัดสรรบุคลากรของเราก็ยังไม่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เรามีครูเยอะจริง แต่การกระจายตัวของครูไม่มีคุณภาพ ครูที่กระจุกอยู่ตามโรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนขนาดเล็กก็ขาดแคลนครู แล้วทำไมเกิดการกระจุกตัว ก็เพราะรัฐคิดตามหัวนักเรียน เช่น มีนักเรียน ยี่สิบ คนต่อครูหนึ่งคน พอเป็นแบบนี้โรงเรียนขนาดใหญ่ก็ได้ครูเยอะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณแบบเดียวกัน คือในขณะที่โรงเรียนเล็กๆ มีนักเรียน ห้าสิบ คน รัฐก็เอางบต่อหัวครู ห้าสิบ คน เงินจำนวนเท่ากันแต่ปริมาณครูไม่เท่ากัน เมื่อเป็นแบบนี้เราจึงเห็นปรากฏการณ์ในสังคมว่าผู้ปกครองยังต้องจ่ายค่าอุดหนุนบำรุงการศึกษาต่างๆ มีการจ่ายครูอัตราจ้างในเงินเดือน สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท มันสะท้อนว่าทำไมฟรีไม่ได้ ก็เพราะงบประมาณไม่พอตั้งแต่แรก แล้วโดนกระหน่ำด้วยการกระจายงบที่ไม่มีคุณภาพ การศึกษาถูกมองให้เป็นสินค้า ถ้าเรามีเงินเราก็ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่มีเงินเราก็อาจไม่สามารถซื้อได้เลย หรืออาจจะได้ของที่คุณภาพแย่ มันอาจไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด หรือเป็นยาที่เยียวยาได้ทุกอย่าง แต่อย่างน้อยมันเป็นหลักประกันชีวิตให้ของทุกคน ว่าความฝันของคุณจะสามารถเกิดขึ้นได้ในชาตินี้ ไม่ใช่คุณต้องมารอทำงานใช้หนี้หรือทำงานเพื่อพ่อแม่ เราไม่ควรทำแบบนั้น แต่เราควรเกิดมาแล้วได้ทำอะไรที่มีความหมายกับชีวิตของเรา ถ้าประเทศมองว่าเราเป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพและคุณค่าสำหรับการพัฒนาประเทศ ทุกคนสามารถสร้างมูลค่าและทำให้ประเทศเดินหน้าในรูปแบบของตัวเอง ดังนั้นถ้าเราเลือกได้ว่าการพัฒนาศักยภาพของตัวเองไปในทิศทางใด มันก็จะสร้างให้เกิดประชากรที่มีคุณภาพมากขึ้น ประเทศก็จะพัฒนาเร็วขึ้น แต่นั่นหมายความว่าเราต้องไม่ติดกับดักระบบราชการ ไม่งั้นเราก็ไม่ไปไหน และคนเก่งๆก็จะย้ายประเทศกันไป อันบทความนี้ได้มาจากสนุก สนุก ดอทคอม เปลือยการศึกษาไทยทำไมเรียนฟรีไม่ได้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ ข่าวนี้นำเสนอมีปัญหาเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนด้านอย่างไร ด้านการศึกษาและโอกาสที่ยังเหลื่อมล้ำ สาเหตุของปัญหาดังกล่าว ความเหลื่อมล้ำของการจัดสรรงบประมาณทำให้คุณภาพของโรงเรียนและบุคลากรทางการศึกษาไม่เท่ากันทั้งประเทศ ผู้ปกครองที่มีฐานะก็ยังยินดีที่จะจ่ายเพื่อให้ลูกหลานได้รับสิ่งที่ดีกว่าเพื่อโอกาสที่ดีกว่าในอนาคต นักเรียนมีความคิดเห็นยังไงต่อข่าวนี้ ในมุมมองด้านการศึกษาและของสิทธิมนุษยชน อยากให้ภาครัฐลดความเหลื่อมล้ำให้น้อยที่สุดจนหมดไปในอนาคต นักเรียนคิดว่ามีองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนองค์กรใดที่มีบทบาทสอดคล้องกับปัญหา กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แนวทางการแก้ปัญหา จัดการงบประมาณและบุคลากรกระจายตัวให้เท่าเทียมกันทุกโรงเรียน เมื่องบประมาณและบุคลากรดีแล้วพ่อแม่ก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหาเงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆให้แก่บุตร นักเรียนสามารถมีส่วนร่วมปกป้องคุ้มครองสิทธิได้อย่างไร ตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีที่สุดและเลือกทางเดินชีวิตตามความถนัดของตนเอง เช่น แทนที่จะมานั่งใช้หนี้ในการทำงานที่เซเว่น เลือกที่จะเป็นหมอเพราะว่าเขาชอบ ขอบคุณครับ